นำเอากัญชาค่ะไปเป็นยาแล้วก็ยาบ้า
ครับ ครับ
5 เม็ดค่ะ
ครับครับ
นี้คือจะคิดว่าจะไม่ได้มีผลกระทบอะไรกับทางพรรคภูมิใจไทยที่เขาเคย
ทำไมคำถามที่ท่านถามมาทำไมกระทบกับพรรคร่วมทำไมถ้าไม่กระทบอะไรที่มันกระทบกับพี่น้องประชาชนเป็นหลักนะฮะผมเชื่อว่าทั้งพรรคภูมิใจไทยและพรรค เพื่อไทยหรือคณะรัฐบาลเราเนี่ยเราตัดสินใจทำอะไรเราตัดสินใจเพื่อประชาชน
ต้องย้อนไปก่อนหน้านี้ครับถ้าท่านผู้ชมจำกันได้พลตำรวจตรีวิชัยสังประภัยเคยเดินสายคัดค้านเรื่องยาบ้า 5 เม็ดมาอย่างต่อเนื่องนะครับแล้วก็มองว่าถ้ามีการปรับประกาศกำหนดปริมาณใหม่จะเป็นผลดีครับแต่การแก้ปัญหายาเสพติดไม่ใช่การแก้เรื่องปริมาณการครอบครองแต่ควรจะแก้ไขอย่างเป็นระบบตั้งแต่ตัดวงจรผู้ค้ารายใหญ่และรายย่อยในชุมชนรวมไปถึงการปราบปรามแม้จะต้องควบคู่กับการบำบัดแต่ต้องบำบัดโดยให้ศาลมีคำสั่งไม่ใช่สมัครใจบำบัดแล้วไม่ต้องดำเนินคดีครับ
ยาเสพติดผมบอกว่าเราเคยไหมผู้ใหญ่บ้านดูแลหมู่100หลังคาเรือนหรือ70หลังคาเรือน60เรือนไม่รู้เลยว่าในลูกบ้านมีคนติดยาเสพติดกี่คนมีคนค้ายาเสพติดกี่คนถ้าผู้ใหญ่ทั้งประเทศร่วมมือกันรัฐมนตรีกระทรวงมหาดไทยบอกให้จัดการถ้าคุณรายงานเท็จมาจับได้ ไล่ปลดผู้ใหญ่บ้านออกดูซิมันจะทำกันไหมเพราะเราทำอย่างนี้เราจะรู้เลยว่าผู้เสพทั่วประเทศเนี่ยมีกี่คนผู้ค้ารายย่อยมีกี่คนเราก็จัดการในเรื่องการป้องกันปราบปรามไงควบคู่กับการบำบัดไปด้วยใช่ไหมมันก็ได้ผลไงแต่นี่ต่างคนมันไม่ทำกระทรวงมหาดไทยผู้ใหญ่บ้านก็ไม่ทำเขาไม่กล้าแจ้ง
ด้านนักวิชาการมูลนิธิวิชาการยาเสพติดจังหวัดเชียงใหม่มองว่าการกำหนดจำนวนการถือครองยาเสพติดเป็นการแก้ไขปัญหาที่ปลายเหตุและไม่ได้ช่วยแก้ไขปัญหาที่แท้จริงค่ะเพราะว่าปัจจุบันยาเสพติดมีรูปแบบเฉพาะและการเสพที่แตกต่างจากเดิมดังนั้นกฎหมายต้องไล่ให้ทันวิวัฒนาการของยาเสพติดค่ะ
ถ้าเราดูให้ดีก็จะเห็นว่า ผล ต่อการปรับเปลี่ยนสถานการณ์เนี่ย ไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่นะครับ ไอ้ที่เห็นชัดกว่าก็คือการปลดล็อกกัญชานะฮะและเห็นชัดกว่าโผล่มาแบบกัญชาแบบทั่วเมืองอย่างที่เราเห็นได้นะฮะ เพราะเรื่องเม็ดยาบ้าเนี่ยก็ตามข้อมูลทางวิชาการก็จะเห็นว่า แนวโน้มมันกระจายตัวมาตั้งแต่หลังการระบาดของโควิด -19 ด้วยรูปแบบการค้าที่เปลี่ยนแปลงไปนะฮะ เพราะฉะนั้นกฎหมายก็ต้องตามให้ทัน
สำหรับประเด็นเรื่องของการออกประกาศกำหนดปริมาณการครอบครองสารเสพติดซึ่งกระทรวงสาธารณสุขประกาศไว้เมื่อวันที่ 31 มกราคมที่ผ่านมา นายสมศักดิ์เทพสุทินรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขบอกว่าตอนนี้ไม่พบว่ามีใครคัดค้านถ้าจะมีการกำหนดปริมาณใหม่นะครับโดยได้มอบหมายให้ปลัดกระทรวงกำหนดไทม์ไลน์การแก้ไขประกาศให้ทราบแล้ว แล้วก็คาดว่าจะมีความชัดเจนในสัปดาห์หน้าครับ